แกงกะทิต้องใส่กะทิ เอ้ยแกงหน่อไม้ต้องใส่กะทิเยอะๆหน่อไม้ส้มใส่เห็ดเผาะ ต้องแบบ กะทิเยอะๆมันถึงจะนัวถึงจะมันถึงจะแซ่บ ออกมันๆหวานๆเค็มๆนิดๆโอ้ยแซ่บหลายเผ็ดๆหน่อยๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful นะครับผมวันนี้ก็จะพามาแกงหน่อไม้ส้มเห็ดเผาะเจนั่นเองนะครับผมหน่อไม้นะผมเวลาแกงส้มเราก็จะใช้กะทิเยอะๆนะผมกะทิข้นๆถึงจะแซ่บนะผมเดี๋ยวเราจะผ่ามะพร้าวก่อน นะครับผมตอนที่เราผ่ามะพร้าวฝนก็ตกเนาะประมาณนั้นก็ แล้วก็มะพร้าวที่เก็บมา2ลูกเน่าไปลูกหนึ่งก็เลยต้องไปซื้อกะทิเป็นกล่องมา ซึ่งเราจะเห็นรูปว่ารูปแตกต่างกันใช่ไหมครับผมเพราะว่าเราใช้ทั้งกะทิสดและกะทิกล่องเนาะประมาณนั้นก็การใช้กะทิสดก็จะมีความอร่อยกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าไม่มีเราก็ใช้เป็นกะทิกล่องนะครับผมฝนตกหนักก็ชุลมุน เดี๋ยววิธีทำ นะครับผมก็เดี๋ยวจะลงให้ใต้ลิงก์อีกรอบนึงนะเพื่อการผิดพลาดแต่อย่างใดนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะผมก็ผมผ่ามะพร้าวเดี๋ยวเราจะไปขูดกันเนาะก็มาอยู่บ้านคุณย่านะผมก็ มีภารกิจต้องมาดูแลคุณอาฝาแฝดคุณพ่อที่ไม่สบายนะผมท่านอยู่คนเดียว
มะพร้าวก็มี
นะนี่เราจะมาขูดมะพร้าวกันเนาะก็ใช้กระต่ายขูดเนาะก็ คุณย่าก็อายุ80ละนะผม80กว่าเดี๋ยวเราจะขูดมะพร้าวกัน นะผม ก็จะมีวัตถุดิบก็จะ มีกะทิมีเห็ดเผาะมีหน่อไม้ดองมีใบนางรัก นะครับผมฉีกใบมะกรูดนะครับผมตะไคร้ก็ได้นะครับผมลงไปทุบๆเนาะใส่แล้วก็เป็น พริกแกงแดงนะครับผมหน่อไม้นี่หน่อไม้ทำเองนะยอดอ่อนๆเลยนะครับผมประมาณนี้เนาะเครื่องปรุงผมใช้คนอร์เจซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลเกลือแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เราหน่อไม้ดองล้างให้สะอาดล้างสัก 3-4 น้ำเนาะ นะครับผมแล้วผมใช้วันนี้จะแกงเห็ดเผาะกันเดี๋ยวจะคั้นกะทิสดๆกันเลยนะครับผมการคั้นกะทิแล้วผมก็จะไปเคี่ยวให้แตกมันเพราะการเคี่ยวให้แตกมันจะทำให้แกงกะทิของเราไม่เสียง่าย 3-4 วัน 5-6 วันก็ไม่เสียถ้าแช่ตู้เย็นนะถ้าไม่เคี่ยวให้แตกมันนะครับผมบอกไว้เลย 2-3 วันก็ไปละนะครับผมประมาณนั้น นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการเคี่ยวกันฝนก็ตกด้วยนะผม ถ้าท่านใดนะผมบางท่านอาจจะใส่แค่ใบนางรักอย่างเดียวก็ได้ไม่ใส่ชะอมก็ได้หรือว่าใส่แค่ชะอมอย่างเดียวไม่ใส่ใบนางรักก็ได้เนาะเพราะถ้าใส่2อย่างบางครั้งบางท่านอาจจะไม่ชอบเพราะเหมือนมีแบบมันจะเหมือนมีกลิ่นตีกันอะนะครับผมมันจะตีกันแล้วเลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผมแต่ที่บ้านผมก็ชอบกันอย่างนี้ผมก็แปลกใจนะครับผมก็ทำให้ที่บ้านทานนั่นแหละแต่ว่าส่วนตัวเราไม่ชอบเพราะว่ามันรู้สึกว่าเหมือนกลิ่นมันตีกันเนาะก็โหระพาก็โหระพาชะอมก็ชะอมไปเลยนะครับผมประมาณนั้นแต่ว่าทางที่บ้านเขาชอบแบบนี้เราก็ต้องจัดให้แบบนี้นะครับผม ผมก็จะคั้นกะทิเอาหัวกะทิไปเคี่ยวให้แตกมัน อันนี้คือหางกะทิเราก็จะเก็บไว้นะผมกะทิไม่พอนะผมต้องไปซื้อกะทิมาใหม่นะครับผมมันถึงจะข้นเหมือนคลิปที่ผมโชว์ครั้งแรก ต้องให้กะทิข้นแกงหน่อไม้ส้มถึงจะมีความอร่อย ก็เลยต้องไปซื้อ ภาพมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันใช่ไหมตรงที่ใส่กระทะ เพราะว่าตอนนั้นฝนตกหนักไปซื้อไม่ทันนะครับตกหนักก็เลยมาใส่ทีหลังในหม้อพอใส่ในหม้อกะทิก็จะเข้มข้นเห็นไหมครับผมประมาณนี้เนาะ เราตั้งกระทะลงไปเราเคี่ยวกะทิให้แตกมันแล้วเราใส่พริกแกงแดงลงไปผมจะทุบตะไคร้หน่อยเพื่อความหอมหน่อไม้ดองอันนี้อ่อนมากๆทำเองคุณย่าทำเองนะครับผมเราก็ล้างประมาณสัก 3-4 น้ำนะครับผมเพราะล้างความเค็มของหน่อไม้แล้วก็ล้างความเปรี้ยวของหน่อไม้ด้วย ถ้าอยากรู้ว่าสะอาดไม่สะอาดแล้วเราก็ล้างแล้วเราก็ลองชิมดูว่าเอ้ยหน่อไม้มันจืดไปหรือยังประมาณนี้ก็ได้นะครับผมเสร็จแล้วเรา ผัดพริกแกงให้หอมแล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยหางกะทิลงไปแล้วก็ ปรุงเลยนะครับผมเราจะทำการปรุงด้วยคนอร์เจถ้าไม่มีคนอร์เจใส่รสดีเจก็ได้ใส่เกลือ นิดนึงใส่น้ำตาลไปนะครับผมตัดแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวผมใส่แค่นี้เอง นะครับผมก็นั่นเอานี่ใช้วันนี้ใช้เตาถ่านเนาะคุณย่าใช้เตาถ่านก็ยังไงฝากช่องน้อยๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสิ่งที่ผมทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าแบ่งปันสูตรนะครับผมสูตรบางสูตรก็อยู่นี่แบบ ราคาเป็น นะครับผมหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะครับผมแต่ผมไม่บอกว่าเป็นเมนูอะไรไปติดตามกันเอาเองนะครับผมเนี่ยใส่คนอร์เจลงไปเลย นะครับผมต้อง รสชาติก็จะต้องออกมันๆหวานๆเค็มๆนิดๆมีความเผ็ดนะครับผมเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เราใส่คนอร์เจไป2ก้อน ซึ่งผมทำปริมาณเยอะนะอันนี้เราก็ เวลาทำอาหารเนี่ยก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการเนาะประมาณนี้ผมจะใช้ซีอิ๊วขาวเพื่อความหอมด้วย นะครับผมประมาณนั้น เราสามารถใส่ลูกชิ้นเจ สามารถใส่เนื้อเทียมได้เป็นไก่เจนะครับผมโปรตีนเกษตรได้นะผมแต่ว่าผมชอบแบบ
โอ้ยถ้ามีช่องโหกินข้าวกันลูก
อย่างนี้เลยใส่เห็ดเผาะอย่างเดียวนะครับผมมันอยู่ที่ความชอบเนาะเพราะว่ามัน คือมันสามารถทำอาหารได้หลากหลายแล้วผมก็มีอะไรสงสัยก็มาคอมเมนต์สอบถามกันได้มาสวัสดีครับสวัสดีค่ะเราก็ดีใจแล้วนะผมเราก็ใส่เห็ดเผาะลงไปก็รอจนเดือดนะครับผมแล้วเราก็ชิม นะครับผมชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการเลยแต่ผมจะมีรสชาติออกสี่รสเลยก็จะมีเผ็ด มีเค็มนิดๆมีหวานหน่อยๆ นะครับผมมันก็จะมีความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองนิดๆนะครับผม ผมก็ใส่น้ำตาลชิมเนาะรสชาติ มันขาดหวานไปนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำตาลไปนะครับผมประมาณนี้ อันนี้กะทิก็รสชาติโอเคแล้ว เราก็จะฉีกใบมะกรูดลงไป ผมก็จะใส่ชะอมลงไป ใส่ใบนางรักลงไปนะครับผม ประมาณนี้ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ย้ำนะครับผม ถ้าเราไม่ชอบชะอมไม่ต้องใส่ ใส่แค่นางรักอย่างเดียวนะครับผม ชอบชะอมใส่ชะอม ไม่ต้องใส่นางรักก็ได้นะครับผม ไม่งั้นถ้าใส่สองอย่างมันเหมือนตีกันอะ แต่ถ้าเราชอบก็ได้นะ แต่ที่บ้านผมชอบกันอย่างงี้พี่น้อง <coughs> ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม โอเค ก็อย่าเพิ่งปิดเตานะ เวลาเราใส่ผักเนี่ย อย่าเพิ่งปิดเตาเลย เห็นไหม ผมก็ยังไม่ยกหม้อออก เพราะว่าต้องรอให้ใส่ผัก เพราะว่าถ้าเราใส่ยกหม้อออกแล้วใส่ผักไปเนี่ย มันจะมีความดำ ถ้าเราทำปริมาณเยอะๆ เราจะเห็นผลว่าใบจะดำไม่สวย แต่ถ้าเราทำปริมาณน้อยๆ เราจะไม่เห็นผลเนาะ ประมาณนั้น ก็ผมก็จะใส่ไปแล้วสามารถแช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นานนะครับผม ไม่เสีย ลองไปทำทานดู ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับช่องของผมด้วยนะครับผม ก็ขอบพระคุณ FC พี่น้องทุกท่าน นี่ สีสันน่าทานไหมล่ะครับผม ขาดกะทิ เดี๋ยวเอากะทิมาใส่เพิ่มอีกนะครับผม เพราะฝนตกหนักตอนที่ทำนะครับผม รสชาติก็สีสันน่ารับประทาน เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะครับผม สีสันก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผม ตามคลิป นี่ เป็นยังไงครับ นัวๆ ข้นๆ นะครับผม แกงหน่อไม้ส้มเนี่ย แกงกะทิใส่เห็ดเผาะเนี่ย มันต้องมีความมันแบบนี้แหละครับผม กะทิต้องถึง มันถึงจะแซ่บแซ่บพี่น้อง